สวัสดีค่ะ วันนี้เซลเอนะคะ แนะนำรถที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ นั่นก็คือสปาร์คแน่นอนค่ะจุดเด่นของสปาร์คของเรานะคะ เป็นในเรื่องของกระบะที่มีความยาวนะคะ 5,245 ในความกว้างที่ 1,810 และส่วนสูง 465 นั่นเองค่ะรถของเรา
Wow.
ช่วงล่างมีความแข็งแกร่ง ระบบเบรกระบบความปลอดภัยนะทั้งระบบเบรก ABS นะคะ แล้วก็ตัวช่วยแรงเบรกอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน BA นะคะ ระบบเบรก ESS นะคะ ระบบไฟฉุกเฉิน กระพริบอัตโนมัติเมื่อมีการเบรกกระทันหัน ระบบควบคุมการทรงตัว ESC และระบบป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว TCS นะคะ ระบบช่วยในการออกตัวบนทางลาดชันนะคะ SSA นะคะ ระบบควบคุมความเร็วลงทางลาดชันด้วยระบบ HDC ค่ะคุณลูกค้าปรับได้ทั้งหมด 4 ทิศทางด้วยกันนะคะ สามารถดันลงมาเลยนะคะตัวนี้ยกขึ้นลงก็สามารถดึงเข้าออกได้นะคะ เรายังมีหน้าจอสัมผัสนะคะรองรับAndroid แล้วก็ Apple CarPlay นะ ตรงนี้จะเป็นUSB นะคะ ก็จะเป็น Type C หมดเรียบร้อยหน้าจอเรียกว่า MID เนาะลูกค้าสำหรับมีความกว้าง 9 นิ้วด้วยกันค่ะ เกียร์ที่ใช้งานนะคะ มีทั้งหมด 6 สปีดด้วยกันนะคะเรายังมีรุ่นออโต้ตอบสนองการใช้งานของสุภาพสตรีนะคะ ที่มีการใช้งานรถรุ่นนี้เลยค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวสำหรับเครื่องยนต์ 1.9 นะคะ เป็น 1.9 เป็นเครื่อง Gen 2 นะคะ ที่มีความแรงอยู่ที่ 150 แรงม้า 3,600 รอบต่อนาทีนะคะ และอีกเครื่องยนต์หนึ่งนะคะ เป็นเครื่อง 3.0 190 แรงม้า เดือนนี้สำหรับลูกค้าที่มีเกษตรกรนะคะ รับส่วนลดไปเลย 10,000 บาทนะคะ เจ้าของกิจการพาณิชย์นะคะ รับส่วนลดไป 10,000 บาทนะคะรับลดเพียง 900 บาทเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ติดต่อมาที่เซลเอเท่านั้นที่ 0648536622 ค่ะ